สวัสดี เอฟ ซี อาจารย์น๊อตตี้ ทุกคนนะครับ วันนี้ก็มาเกือบไม่ทันนะตอนนี้ห้าโมงยี่สิบห้าแล้วคือพอดีติด ลูกศิษย์ จาก กรุงเทพรามคำแหง แล้วก็ค้าขายก๋วยเตี๋ยวอยู่นะครับ วันนี้อ้วกแตกน็อกเพิ่งตื่นไปเดี๋ยววันนี้อาจารย์ให้แนวทางเลยเข้ามาก็กดแชร์ให้แล้วกัน อันนี้ขอเป็นคลิปสั้นๆ เพราะว่าไม่มีเวลานะครับ เพราะว่า มันมันสีประทันมันสีสื่อประทันเดี๋ยวเขามาแชร์ก่อนเร็วๆนะครับ แชร์ให้ก่อนนะครับ นะครับ อ่ะฮานอยวันนี้เด่นห้ารูดห้าวิ่งห้านะครับ เด่นห้ารูดห้าวิ่งห้านะครับห้าเจ็ด ห้าสี่ สี่เจ็ด ห้าหนึ่ง ห้าศูนย์ห้าแปดนะเอาอีกครั้งนะครับห้าเจ็ด ห้าสี่สี่เจ็ดแมงแมงหวีเยอะ ห้าหนึ่งห้าศูนย์แล้วก็ห้าแปดครับสามตัวมีห้าเจ็ดสี่ ห้าเจ็ดหนึ่งห้าเจ็ดศูนย์นะครับห้าเจ็ดสี่ห้าเจ็ดหนึ่งห้าเจ็ดศูนย์ตัดเจ็ดสี่เจ็ดหนึ่งเล่นเจ็ดศูนย์เล่นด้วยเม็ดเดียววันนี้ชอบห้าเจ็ดเจ็ดห้านะครับฝากแชร์ด้วยนะครับขอเป็นคลิปสั้นๆขอให้ลูกศิษย์ทุกคนโชคดีนะครับห่างไกลจากโรคร้ายโควิด สิบเก้า สวัสดีครับบ๊ายบาย